สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของการ coding นะครับ เพื่อ การเข้ารหัสนะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ จากเดิมที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ ว่า coding เรามีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือตรวจสอบความถูกต้องซ่อนไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ เอาไว้ใช้สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เราจะมาโฟกัสที่เรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องในระบบสื่อสารนะครับเป็นหลักนะครับ ใน coding ของแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง เราเรียกว่า linear linear block code นะครับ ครับอันที่ สอง เรียกว่า cyclic code นะครับ linear block code ก็คือ เอามาทำงานเป็นเชิงเส้น เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดข้างในเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ส่วน cyclic ก็คือเป็น เอาข้อมูลมาวนๆเป็นวงนะครับ ทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปแบบก็คือ สมมุตินะครับ อันนี้ข้อมูลที่ต้องการส่งนะครับ มันก็จะแปะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อันนี้เราเรียกว่า redundant นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตรวจเช็คโดยเฉพาะนะครับ ในกรณีของเป็น linear block code จะเป็น ค่าอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น ซี อาร์ ซี ก็เป็นค่าอีกแบบหนึ่ง โดยข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลที่จะส่งก็ก็จะมีรูปแบบอย่าง ถึงแม้รูปแบบเหมือนกันนะครับ การเข้ารหัสที่ต่างกันก็จะได้ output ที่ต่างกันออกมานะครับ นะครับ มาเริ่มต้นด้วย linear block code ก่อนนะครับ อะไรที่เรียกว่า linear block code นะครับ ตัว linear block code เองนะครับ อันนี้สมมุติข้อความที่เราต้องการส่งยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอยากส่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือ ตัวสำหรับ redundant นะครับ redundant หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับเช็คนะครับ ง่ายสุดก็คือ parity นะครับ parity นะครับ parity check ก็จะใส่บิตเพิ่มมาแค่ดูว่าข้อมูลเก่าเป็น parity คู่หรือ parity คี่นะครับ นะยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าถ้า redundant เนี่ยผมจะใส่เป็น parity คู่นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะนับดูนะครับว่ามีเลขหนึ่งจำนวนเป็นคู่หรือเป็นคี่นะครับ ถ้าเป็นคู่อยู่แล้วมันก็จะใส่เป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้า ข้อมูลที่ต้องการส่ง มีจำนวนเลขหนึ่งเป็นจำนวนคี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะครับ ตัว parity ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเพื่อทำให้ พอมันรวมกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เลขหนึ่งมันจะต้องได้เป็นเลขคู่นะครับ อันนี้คือการเข้ารหัสแบบง่ายสุดเลยนะครับ redundant แบบแบบแบบง่ายสุดก็คือ นับดูว่า มีเลขหนึ่งอยู่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่นะครับ ข้อดีของมันถึงอ่าของข้อดีของการเข้ารหัสแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งคือง่ายนะครับ ก็แค่นับดูเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วในทำด้วยตอนทำจริงๆไม่ได้นับนะครับ มันจะเอามา exclusive เอามาใช่ exclusive or กันนะครับ exclusive or กันแล้วก็ทะลุมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนถึงสุดท้ายดูว่า ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าไม่เป็นศูนย์ก็เอามาใส่ใน redundant นะครับ โอเค อันนี้ก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ parity check นะครับ parity check ง่ายสุดละนะครับ แบบที่สองอ๋อลืมไปนะครับ แบบที่หนึ่งนี่ง่ายจริงนะครับ แต่ว่า ผิดบิตไหนไม่รู้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะ ว่าส่งข้อมูลไปแล้วบิตนี้ดันผิดนะครับ ส่งหนึ่งก็ไปเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ ตัวปลายทางรู้จริงว่าส่งมาผิดนะครับ เพราะว่านับเลขหนึ่งแล้วมันมันไม่เป็นเลขคู่นะครับ มันมี parity คู่กับ parity คี่เนาะแล้วแต่ว่าเราเราจะเลือกแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเลือกกรณีเลือกของแบบคู่แบบนี้นะครับ คือถ้า นะครับ มันรู้ว่า เอ้ย ข้อความที่ได้รับมานะครับ ไม่ถูกต้อง มันจะบอกไม่ได้ว่าผิดที่บิตไหนนะครับ ไม่รู้เลยนะครับ เดาไม่ได้นะครับ แบบนี้เราเรียกว่า error detect นะครับ หมายความว่าตรวจได้ว่ามีความผิดพลาดอยู่หรือเปล่านะครับ แต่แก้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือแก้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีผิดสองบิต บิตหนึ่งผิดไปสองบิตอย่างนี้นะครับ มันก็จะคิดว่าถูกแล้วนะครับ ข้อมูลที่รับได้มาถูก อันนี้ก็ก็ก็จะเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ parity ทำง่าย แต่ว่า ทำได้แค่ detect ไม่รู้ตำแหน่ง และถ้ามีจำนวนบิตเยอะๆผิดนะครับ ก็จะจะคิดว่าถูกไปซะนะครับ โอเค แบบที่หนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ การเข้ารหัสแบบที่สองก็จะจะเป็น มันจริงๆมันมีการเข้ารหัสเยอะนะครับ Hamming นะครับ Hamming code นะครับ ซึ่ง วิธีการเข้ารหัสแบบ Hamming ก็ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ผมไม่ทำให้ดูนะครับ หลักการง่ายๆของการทำ Hamming Code ก็คือ สร้างตัว generator พวกนี้นะครับ สร้าง matrix ขึ้นมานะครับ แล้วเอาไปคูณกับข้อมูลที่เราต้องการส่งนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว พอตอนขาอ่านกลับนะครับ การถอดรหัสก็จะใช้ตัว H matrix ในการทำนะครับ ซึ่งตัวอย่างมันจะมีอยู่ในในนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะให้ดูนะครับ มันจะมีวิธีทำให้นะครับ จะได้ไม่ต้องซ้ำไปซ้ำมานะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของตัวตัว linear block code นะครับ linear block code ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ส่วนของ ซี อาร์ ซี หรือว่า cyclic นะครับ หลักๆเลยนะครับ เราก็จะมีชื่อมันเรียกว่า ซี อาร์ ซี แต่ ซี อาร์ ซี มีหลายตัวนะครับ ซี อาร์ ซี แปด ซี อาร์ ซี สิบหก ซี อาร์ ซี สามสิบสอง หกสิบสี่ ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าใช้ ซี อาร์ ซี เท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมเคยเห็น maximum หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าเลขข้างหลังเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ โอเค ตัวอย่าง ซี อาร์ ซี ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างน่าดูเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอ่ะนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ input data อ่ะอันนี้คือข้อมูลที่ก่อนต้องการส่งนะครับ ในตัว ซี อาร์ ซี เราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า polynomial นะครับ generator polynomial ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวยาวๆนี่นะครับอ่าซึ่งถ้ามาดูในนี้ก็คือตัวนี้นะครับไฮไลท์ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการสร้างพวกนี้ขึ้นมานะครับ คุณไปดูตามลิงก์นี้ก็ได้นะครับ วิธีการสร้างก็คืออันนี้คือข้อมูลเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็คือตัว polynomial ที่ใช้ในการสร้างตัว ซี อาร์ ซี นะครับ อันนี้คือข้อมูลเริ่มต้นสีแดงๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะทำก็คือพอเป็น ซี อาร์ ซี แปด นะครับ หกเจ็ดแปด นะครับ มันจะใส่เลขศูนย์ต่อท้ายไป แปด ตัวนะครับ ใส่เลขศูนย์ต่อท้าย แปด ตัวแล้วเอาตัวนี้นะครับ ตัวตัว generator นะครับ มาตั้งเป็นตัวหารนะครับ มันวิธีการหารก็คือทำการ exclusive or นะครับ exclusive or ก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็กลายเป็น หนึ่ง เนี่ยครับ เรียงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พอได้ตัวที่ หนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ก็ copy ตัว generator ขยับมา หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันจบที่ข้างหลังสุดพอดีนะครับ พอจบที่ข้างหลังสุดพอดีตัว exclusive or ครั้งสุดท้ายนะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี generator นะครับ เอ้ย ซี อาร์ ซี ตัว key นะครับ ซี อาร์ ซี value นะครับ สำหรับไว้ตรวจเช็คนะครับ เพราะฉะนั้นตอนส่งข้อมูลไปนะครับ จะส่งตัวนี้นะครับ ก็คือข้อมูลเบื้องต้น และก็ ซี อาร์ ซี เข้าไปเพื่อใช้ในการตรวจสอบ ข้อดีของ ซี อาร์ ซี ก็คือข้อมูลคุณยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าใช้เข้า ซี อาร์ ซี แปด ก็จะได้ออกมาแค่ แปด บิต output สุดท้ายของ ซี อาร์ ซี ก็จะเป็นแค่ แปด บิตนะครับ อ่า ถ้าเป็น ซี อาร์ ซี สิบหก polynomial ตัวนี้ก็จะยาวขึ้นนะครับ เป็น polynomial สิบเจ็ด ตัวนะครับ ซี อาร์ ซี แปด มี เก้า ตัวนะครับ ลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ มี เก้า ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็น ซี อาร์ ซี สิบหก ตัวนี้ก็จะมี สิบเจ็ด ตัวนะครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการคำนวณก็จะมี สิบหก บิตนะครับ หรือว่า สอง ไบต์นะครับ วิธีการก็แบบเดียวกันนะครับ ซึ่งประเด็นมันมีอีกนะครับ ซี อาร์ ซี แปด นะครับ คุณสามารถใช้ generator polynomial คนละตัวก็ได้นะครับ คือคุณสามารถตั้งมันขึ้นมาลอยๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคนอื่นจะใช้ไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าคนอื่นจะถอดรหัสคุณไม่ได้นะครับ มันจะวุ่นวายไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นตัว standard ที่เขาใช้กันทั่วๆไปนะครับ อ่า นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สองวิธีการ verify นะครับ อ่า จากเดิมนะครับ เราได้ตัวนี้มาแล้ว เราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ พอส่งไปหาตัวรับ เราก็จะส่งสองบล็อกนี้ไปนะครับ Data แล้วก็ ซี อาร์ ซี นะครับ มันก็จะยาวออกมาเป็นพืชอย่างนี้นะครับ การคูณกลับนะครับ เราก็เอาตัว generator key ตัว generator polynomial เนี่ยนะครับ เอามาหารเหมือนเดิมนะครับ หารเหมือนเดิมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เหมือนวิธีการทำเริ่มต้นมา ถ้าข้อมูลถูกต้องนะครับ มันจะได้ออกมาเป็น ศูนย์ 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 ตลอดนะครับ ถ้าไม่ออกมาเป็น ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่าเกิดความผิดพลาดขึ้นในการรับส่งข้อมูลแล้วนะครับ อ่า นะครับ อันนี้ก็จริงๆรายละเอียดข้างในมีเยอะนะครับ แต่ว่าพอเอามาทำเป็นซอฟต์แวร์นะครับ เราก็จะมาดูตามตัวนี้นะครับ การเข้า ซี อาร์ ซี นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เริ่ม start pad zero นะครับ ใส่เลขศูนย์เข้ามาก่อนนะครับ แล้วเริ่มหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ read mode bit bit ไว้ตุ๊ดๆๆเยอะนะครับ จนสุดท้ายจนสำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็น flow chart ของมันนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรมเป็นหลักนะครับ อ่า นี่ก็จะมีตัวอย่างอยู่นะครับ ใส่ zero เข้ามาก่อน แล้วก็ shift ไล่ไล่ไล่เหมือนเมื่อกี้นะครับ เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ เอาให้ดูนะครับ อ่า อันข้างล่างคือพอได้ศูนย์ศูนย์แสดงว่าถูกนะครับ ถ้าไม่ศูนย์ศูนย์ก็แสดงว่าไม่ถูกนะครับ โอเคนะครับ ก็จบประมาณนี้นะครับ เอาไว้รายละเอียดวิธีการเข้า Hamming หรือว่า ซี อาร์ ซี เดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ในบทเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ